สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีฟังลาวแล้วฟังไทยเด้อย,ยินดีตอนหับของสุซองเขาเองล่ะน้อยสาวลาวมีทุกคนมือนี้เขากะได้มีโอกาสจะไปเลาะตลาดมืดเข้มของทุกคนหรือว่าทาวาจันไปมือนี้เขากะเอยเขาจะพาไปเพราะว่าเขากบไปได้ไปโดนแล้วมือนี้เพิ่นก็นเลยว่ามีโอกาสเพิ่นก็ได้พาไปจะไปมือนี้กะมีเอ้ยมีอ้าล้วกะเอ้ยพ่ายหทุกคนนะฮะกะห เขาก็ก่ได้ไปโดนแล้วก็พู้สือแบบตื่นเต้นดีใจใทุกคนจะได้ไปยวเขาจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิงว่าซีมี่อย่างแน่ให้ทุกคนเบิงแล้วกะปกติคลิปเฮาส่วนหหายถ่ายกับซีมีแต่ถ่ายน้าแถวเฮวเนอ้อมเือนนี่ก็ทุกคนก็จะเห็นแต่ทุงไฮทงนาเรืองัวควายทุกคนแต่่าคลิปนี้สิบบเห็นแล้วทุกคนเฮาสิบิไปถ่ายแถวอยู่แถวในตัวเมืองให้ทุกคนเบิงเพราะว่าเฮานาี่ก็อยู่ตรงนอกแน่บ่อ่อยมีโอกาสได้ไปขั้นแบบ มันโดนก็ได้ไปเทือไม่นี่กะสิพาทุกคนไปเลาะเลยระยะทางที่เขาไปนี่กะสิแบบไก่เต๋อทุกคนขั้นไปนี่กะประมาณขั้นรถติดหลายกะประมาณสมบงไปหมดแล้วคอยชิฮหอดเขาก็อยู่แถวนอกพอดิโอเคทุกคนเขาเริ่มไปกันเลยไปหอดพูดแถวเขาชิถทายทุกคนเบิ้งป่ะอย่ามันคำป่ะตอนนี้เขากำลังเดิน ยังเอาค่ะไปเจ้าพี่โอ้โหยังเดิทางไปตอนนี้กันยังอยู่แถวบ้านเพอยูนอ๋อเจ้าก้าเอาถิ่กล้อ,มมอ,บบองหนง่นันก่อนตอนนี้เป็นเวลา6โมงยัง7นาทีเลยทุกคนคลอดกับประมาณนั้น7โมงยังเท่านั้น อยู่แถวตรงแล้วก็ส่งไปย้อนมานาะอยู่แถวนอกแล้วเคยบม่ได้มีโอกาสประมาณห้าสิบหลักห้าสิบหลักว่ะจะไม่เยอะหนอยดิค่ะสี่รีโม่ยีมเลี้ยงนุ่นด้ยแถวนั้นมันเมืองสีสันน่ารักเลยจันทบุรีอ๋อเมืองจันทบุรีทุกคนเขานี่เป็นอยู่เมืองสถานีกล้องก็อยากสั้นสันาัวขุ่นทางขนทางขนทางอะไร ยังเป็นเกลือสั้นเลยไม่ถ้าคนไทยยัเป็นเกลือนิดนึงมันเป็นลื่นเฮ้ยให้เจ๊ฝึกว อ่ะ่วหนึ่งไปเนกีอากาศชดเนาะแพงีตอนนั้นที่ฟดีแล้ว๋ยวนี้เขาะต้องขึ้นคนละหากนนัอยู่ไม่ให้ฝาะแต่วะว่าทุกคนน้ำผูกอยู่กาเรียนสะบอกีอยู่มันนะฮะนี่จา

ตอนนี้แมนฮ่องฮอนแน้วทุกคนซองจอดรถบูมีได้ไปจอดอยู่าไกลแล้วกันยางมาหย่อยูสไปเลย้เจ้าบัวไอ้หองยางก่อนแล้วไอ้ห้อยางก่อนละยงเอาสาขี่ไหนเลยทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศใ้ท ah ุกคนบนีนะจนะล้ันจะเป็นแชวมันนี้ก็เป็แมทางแต่ก็จะมีห้านอาหารเนี่ย่านจ้วกินที่เป็นขายแล้วกินสุกก็ัเรียนกันเากหลังเอากระไปพ่ก่อนยังชเยนยั เดี๋ยวเราจะปิดกล้องไหลทุกคนเบิกหนเลยเดี๋ยวอันนี้จะมันอยู่แถวนอกเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปใน

ป้าทุกคนอันนี้เ,เ,นนเขามาในแล้วกระชิมีเสื้อผ้าออียงไข่เสนไหลเป็นของผู้หญิงทุกคนีเท้าเ็เท้า,า,านึ่ั黑นองน้องน้องนี่จโตสวยเลยน,นี่เสือคููกับตัวนี้เสือขี้กันเลยกับตัน นี่ก็จะเป็นห้านแบบพวกเคสหรือว่าตีกันเตะผู้ดี๋รรยากาศเดี๋ยว เจ้าอยากได้ยังเจ้าติซื้อให้ไห่ไม่อมีงบอ่าแสนหนึ่งแสนหนึ่งถืออยู่จากบาทแสนหนึ่งถืออยู่จากบาท่ร้อยบาทสองร้อยวบอกเออปอมาประมาณร้อยหนึ่งหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท 对呀 <Yeah. S 2> <Yeah. S 1>、yeah. Another, I'm the meaning Mr. Kirk, Beauty, power, they have the fans <laughs> Mini in International Beauty Power in 2023. Beast ่ส mm ิพ hmm. um ันมองว่างเงิน ะเป็นแบบบอนที่แบบให้พื่มะนางกินตอนนี้แมนฮากำลังสิทธิ์รอไปซ่อบ,บอลน,นางอยู่แถวผู้คนฝ้าน้าจะเป็นฟังไทยทุกคนจะฮาบู้หู้วายยูแบนยูจังหวัดแต่ผัยฮู้กับคอมเมนต์บอกในเรยทุกคนอย่ฟังเล่านี่เพื่อจะเอิน้นนมาแคมของด่อนจัน ชาวภูมาทางฝั่งไทยเป็นจังหวัดแต่นอคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อชาวกลางๆจะเป็นน้ำป่องเลยทุกคนเลยทุกคนแล้ไปแจ้งห้นเป็นฝั่งไทยได้ฮะ สงหาน้องิง้องลงจะเห็นไ้นะคะเงเป็ดหรอต้นตอนนี้ไม่คะจะลงเป็ดชายน้องกินทุกคนดิวเข้าแล้วน่ลไร 我们在一起，一起，一起。 เจ้าหนีได้จนก่าอันนี้มีตัตัเชียงวนตัทะเลลวงตัหอยแข็งตับทั่วไปกินก็เป็นสับปะเลี่ยไปกินนี้นำอันนี้อันนี้เนาะยังดีอ้าวเหรว้าวข้าวผัดข้าวผัดท่นแซมไดที่มตำทะเล เีมก็นกนกนี้นกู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 อกูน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 กูกูนกูนอูนกูนันกูนกูนนกูนกูนกูนนกูกลนกูนกูมกนูนน ตอนเก่งใจเมอกาี่ากจะพตัวจหน่ตแ <t> ้อืเอาไม่าร่มันักศิลป์แตร็มาก่ตัวเนตวุ๋าถไวจำหรือเปลมาทุกคนทำมาลองชิมผูมาขาปิดใช้ชีวิตของเราทแรกเลย ท่ได้พาน้องคนดูดูเสี้ยแต่บอแต่คือปูคือปูนาบ้านเอาบอท่านจะยางดูโจงูอ็นกตสี่ยงหน้าอยู่แล้วหยอดด้วยโซดาต่างๆกัห ไม่ได้สแบบนี้จดีเลยกล้ออวชิมสีดกดีเยมีเสียงเลยอยากกินสดทฮันม่าดกินดูดหนองเขาเขื่อินได้ปูนะปูอยู่นะก็แดงๆก็เนื้อปูมาปูมา ยังยังเว้าไม่เหนื่อบอกก้บเจ้าพอได้่ะพอได้แค่กันสิบันประมาณจะผูกไปห้องเลยมันด้เดือขอห้องนะบออยากให้แต่ห้องยิ่งให้เยห้องยิ่ง เสียตามดู <kebicamu>. อยู่แล้วเมนูหนึ่งตับตับนี้ไวนคบเลเนะสีอ่ะสีส้มห้นอเปล่า